สวัสดีค่ะ สนสุนทรีค่ะ สนเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนของงานขายโครงการ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทองค่ะ วันนี้สนจะพาทุกท่านมาชมโครงการสวยๆ ทำเลดีๆ กันแบบสดๆ เจาะลึกกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากวันนี้จะพาทุกท่านชมบ้านสวยๆ แล้วเนี่ย สนยังมีบัตรกำนัลเซ็นทรัล gift card มาแจกทุกท่านมูลค่า 500 บาทกันเลยสำหรับผู้ที่ร่วมรายการตอบคำถามในวันนี้ ตั้งแต่ดูไลฟ์สดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ มีตั้งแต่คำถามกลางรายการและท้ายรายการยังไงอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สนด้วย นอกจากนี้สนยังมีแปลงพิเศษ hot deal สำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อบ้าน หรือมองหาบ้านอยู่ตอนนี้ ราคาสวยๆแน่นอน ยังไงเดี๋ยวสนพาไปชมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราไปชมโครงการกันก่อนเลยนะคะ โครงการ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทอง เป็นโครงการที่ถือได้ว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่อีกโครงการหนึ่งในย่านแจ้งวัฒนะนะคะ ซุ้มโครงการของเราเนี่ยด้านหน้าเราจะแยกทางเข้าออก 2 ทางด้วยกันนะคะสำหรับลูกบ้านที่อยู่ที่นี่มีบัตร pass card สำหรับเข้าช่องทางแรกได้เลย แล้วก็ลูกค้า visitor ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลรปภ.เข้าออกตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้เราเน้นในเรื่องของความหรูหราความสวยงามแล้ว เรายังเน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้ก็คือในเรื่องของ location เพราะเป็น the best location ทำไมถึงเป็น the best location เพราะโครงการ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทอง เป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่สายหลักของที่นี่เลย นั่นคือถนนติวานนท์ค่ะ โครงการตรงนี้เนี่ย เชื่อมต่อหลายสายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะศรีสมาน สงประภา และก็งามวงวานนะคะ อย่างที่สนบอก นอกจากนี้เรายังติดถนนทางขึ้นทางด่วน 3 เส้นทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน จุดขึ้นลงทางด่วนเมืองทอง จุดขึ้นลงทางด่วนแจ้งวัฒนะ จุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมาน เห็นไหมคะว่ามันคือ the best location จริงๆ นอกจากนี้เรายังมีสายรถไฟฟ้าสีชมพูที่ใกล้โครงการนะคะ ซึ่งตรงนี้จะใกล้สถานีเมืองทอง ถ้าตรงนี้ซึ่งอาจจะเปิดใช้ในอนาคตปี 64 นะคะ ตรงนี้เราซื้อทำเลปัจจุบัน และทำเลอนาคต the best location จริงๆ ค่ะ ต่อไปสัญญาพาทุกท่านมาชม Clubhouse สุดหรูของโครงการนะคะ ซึ่ง Clubhouse ที่นี่มีทั้งสระว่ายน้ำ กว้าง8คูณ18 เมตรนะคะ แยกสำหรับสระเด็กลูกน้อยของท่านนะคะ และก็ตัวท่านเองลึกประมาณเมตร20ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของห้องฟิตเนสนะคะ ณ ตอนนี้ work from home คุณมีเวลาอยู่บ้าน แต่ว่าช่วงนี้เราเองก็เข้าคอนเซปต์รัฐบาล เรายังไม่ได้ให้ใช้ฟิตเนสเพื่อป้องกันโรค แต่ว่าหลังจากนี้สถานการณ์เข้ามาปกติแล้ว เราสามารถใช้ตรงนี้เพื่อสุขภาพเราได้นะคะ เดี๋ยวสนพาเข้ามาชมห้องฟิตเนสกัน ตรงนี้เราสามารถ เพิ่มสุขภาพทำซิกแพคหรือกล้ามได้เลยนะคะ อุปกรณ์เรามีครบครันแล้ว เป็นลูกบ้านที่นี่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย รอสถานการณ์ปกติแล้วเรามาเจอกันที่ห้องฟิตเนสแล้วก็สโมสรเราเลยนะคะ ค่ะ จากการจะ ตรงนี้ เดี๋ยวสนพาลูกค้าไปชมบ้านกัน โครงการเรานะคะ มีอยู่ 31 ไร่ด้วยกัน 156 ยูนิตนะคะ ทั้งโครงการเนี่ยเป็นแบบบ้านสไตล์ Neo Home โครงการของเราถือเป็นโครงการระดับกลางสังคมไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมบ้านสวยๆ โครงการสวยๆ แบบบ้านสไตล์อังกฤษ เรามาร่วมตอบคำถามกันดีกว่า อย่างที่สนบอกไว้ตั้งแต่ต้น กดไลค์กดแชร์กันหรือยังคะคำถามแรกที่สนจะถาม เดี๋ยวทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วตอบคำถามได้เลยคำถามไม่ยากเลย อย่างที่สนบอกคำถามมีตั้งแต่ คำตอบมีอยู่ต้นไลฟ์ถ้าทุกคนดูอยู่แล้ว รู้คำตอบแน่นอน ตรงนี้คำถามตั้งใจฟังดีๆนะคะ คำถามมีอยู่ว่า เพราะโครงการของเราอย่างที่สนบอก the best location ดังนั้นสนจะถามง่ายๆเลย โครงการที่สนบอกว่าโครงการ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทองติดถนนใหญ่ ของเราติดถนนเส้นอะไรคะโอเค ตอบคำถามมาเลยใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้สนด้วย หลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปสำหรับท่านที่ตอบคำถามถูก รับไปเลยบัตรกำนัลเซ็นทรัล gift card 500 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวสนพาทุกท่านไปชมบ้านที่สนบอกไปว่าที่นี่ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทองเป็นแบบบ้านสไตล์อังกฤษ มีแบบบ้าน 2 รุ่นด้วยกันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 4 ห้องนอน แบบบ้านแรกเดี๋ยวสนจะพาทุกท่านไปชมแบบบ้านกันก่อนนะคะ เป็นแบบบ้านที่มาจากนวัตกรรมของ Neo Home ถือเป็นแนวคิดใหม่ของ Golden Land เลย Neo Home เป็นแบบบ้านที่เน้นในเรื่องของฟังก์ชันมากกว่าพื้นที่ดิน เน้นพื้นที่ใช้สอยนะคะ คอนเซปต์ภายใต้แนวคิดของ Neo Home ก็คือ สวยจบ ครบคุ้มและใกล้เมืองค่ะ แบบบ้านแรกที่สนจะพามาชม คือแบบบ้านเชฟฟิลด์เป็นแบบบ้านรุ่นเริ่มต้นของ Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทองค่ะ รุ่นเริ่มต้นของเราไม่ธรรมดา เริ่มต้นก็ 4 ห้องนอนแล้วค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ด้านนี้เลย เดี๋ยวสนพาไปดูรุ่นแรกอย่างที่บอกเชฟฟิลด์เป็นแบบบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องนอนได้ยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บลูกค้าจะเจอกระโถงพักผ่อน ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะอย่างที่บอก Neo Home เราเน้นฟังก์ชัน เราเน้น Extra Function เราเน้นพื้นที่ใช้สอย ลูกค้าได้บ้านที่ไซส์เท่ากับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลย มีโถงพักผ่อน มีมุมทานข้าว มุมทานข้าวคุณก็ได้สัมผัสบรรยากาศ Take View 360 องศา และที่สนบอกเริ่มต้น 4 ห้องนอน ห้องนอนแรกที่เราจะพาไปชมกันนะคะ ไฮไลท์ของห้องนอนเราเลย ก็คือห้องนอนล่าง ห้องนอนที่ 4 นะคะ แต่ห้องนี้รุ่นนี้ของแบบบ้านตัวเชฟฟิลด์ทางเราไม่ได้ built-in เป็นห้องนอน เพราะอะไร เพราะยังมีบางท่านที่อาจจะยังมองว่าณวันนี้คุณยังไม่ได้ใช้เป็นห้องนอน เราเลยทำเป็นไอเดียให้ดูเป็น home theater ถามว่าเป็น home theater ดียังไง ยิ่งตอนนี้จะเหมาะกับคุณเลย work from home คุณทำงาน คุณใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตอนนี้ คุณมี home theater ที่บ้านถามว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหนค่ะ นอกจากนี้ตรงห้องน้ำที่สนบอกว่าเริ่มต้น 4 ห้องนอน ห้องน้ำเราก็ทำรองรับห้องนอนไว้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถอาบน้ำได้ตรงนี้เรียบร้อย ถ้าคุณบิวเป็นห้องนอนในอนาคต และตรงนี้ที่สนยืนอยู่ค่ะ ห้องครัวไทย ซึ่งถือเป็นอีก extra function หนึ่งของ Golden Neo นะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราแยกไว้เป็นสัดส่วนจัดสรรห้องไว้ให้เรียบร้อยเลย สิ่งที่ลูกค้าต้องทำแค่เลือกชุดครัวตามที่คุณชอบ แบบที่คุณต้องการมาใช้ คุณก็จะได้ห้องครัวในแบบของคุณเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวสนพาทุกท่านไปชมฟังก์ชันด้านบนกันว่าข้างล่างกว้างขนาดนี้แล้วข้างบนจะเป็นยังไงค่ะ 3 ห้องนอนข้างบนเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามสนมาเลยค่ะ ตรงบันไดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ สัมผัสเท้าค่อนข้างแน่น เพราะว่าถ้าเป็นโครงไม้มันจะมีเสียงดังเหมือนสมัยก่อน แต่ตรงนี้เราใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเลยค่ะ ด้านบนเป็น 3 ห้องนอนนะคะ ด้านมุมด้านนี้ 2 ห้องนี้จะเป็นห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ซึ่งไซส์ไม่ได้เล็กเลย สามารถใช้เป็นมีเตียงและมีตู้พร้อมได้เลย ซึ่งบางที่ลูกค้าอาจจะเคยชมห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ต้องการซอยห้องให้เยอะขึ้นห้องจะเล็ก แต่ของเราพื้นที่ใช้สอยอย่างที่บอกคอนเซปต์เราสวยครบคุ้ม พื้นที่ใช้สอยเราค่อนข้างดีนะคะ ฟังก์ชันก็ค่อนข้างกว้าง ข้างบนมีห้องน้ำสำหรับ 2 ห้องนอนนั้น ส่วนห้องนี้เป็น Master Bedroom นะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ตรงมุมนี้จะเป็นมุมห้องนอนและก็ work in closet นะคะ ซึ่งมุมนี้ ลูกค้าต้องชอบแน่นอนสำหรับผู้หญิงชอบแน่นอน เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่ผู้หญิงต้องใช้ในการตอนเช้าออกจากบ้านแต่งหน้าแต่งตัวหรือห้องนอนของ แต่งตัวของเราชุดอยู่ไหนกระเป๋าอยู่ตรงไหนมุมนี้ได้เลยค่ะ และอย่างที่สนบอกตั้งแต่ต้นรายการ นอกจากบัตรกำนัลที่สนมีแจกแล้ว และก็แปลงสวยๆที่สนบอกราคาสวยๆแปลงฮอตดิวที่สนบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนี่แหละค่ะ ทำเลแปลงนะคะ แปลงฮอตดิวราคาสวยแน่นอน โซนนี้แปลง E8 นะคะ ราคาจาก 7.17 ล้าน วันนี้ที่คุณดูไลฟ์รับไปเลยราคาพิเศษแปลงนี้ฮอตดิว 6.29 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนลดรับเป็นล้านเลย โทรเข้ามาเลยนะคะ โทรก่อนได้สิทธิ์ก่อน โทรเข้ามาหาสนเลย หรือโทรเข้ามาหาน้องๆฝ่ายขายที่นี่ได้เลยนะคะ ว่าสนใจแปลงฮอตดิวใครโทรมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ เบอร์โทรทางเจ้าหน้าที่ทีมงานใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ 0924452446 อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาติดต่อได้เลย แล้วเดี๋ยวสนพาไปชมบ้านอีกรุ่นหนึ่งแบบบ้านลอนดอน ซึ่งเป็นบ้านฟังก์ชันใหญ่กว่านี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการขยับขยายครอบครัว และคุณคิดว่าตัวเชฟฟิลด์เล็กไปสำหรับคุณ ซึ่งแบบบ้านนี้ฟังก์ชันนี้มีไฮไลท์ให้ดูอีกค่ะ เดี๋ยวทุกท่านอาจจะงงว่า เฮ้ยสนจะพาไปดูแบบบ้านฟังก์ชันพิเศษ ที่คุณจะงงว่ามีฟังก์ชันแบบนี้ในบ้านแบบนี้ด้วยเหรอ บ้าน2ชั้นคุณสามารถทำฟังก์ชันพิเศษแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบบ้านที่สนกำลังจะพาไป คือแบบบ้านลอนดอนตรงนี้ค่ะ ลอนดอน ชื่อลอนดอนก็เป็นแบบบ้านสไตล์อังกฤษ ว่างๆ ตอนนี้ work from home นะคะ ไม่มีที่เที่ยวที่ไหน มาดูบ้านมาลอนดอนกับสนเลยค่ะ แบบบ้านรุ่นนี้อย่างที่สนบอกฟังก์ชันพิเศษ Extra Function ฟังก์ชันนี้มีในบ้านรุ่นนี้ได้ยังไง กับแบบบ้าน 2 ชั้นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าฟังก์ชันรุ่นนั้นคือฟังก์ชันอะไร เชิญเลยค่ะ เชิญเลยจ้า แบบบ้านลอนดอนนะคะ เริ่มต้น 4 ห้องนอนเหมือนกัน แต่พื้นที่กว้างขึ้น พื้นที่ใช้สอยเริ่มที่ 161 ตารางเมตรนะคะ 4 ห้องนอนเหมือนกัน และก็ Extra Function อย่างที่สนบอก โถงตรงนี้กว้างขึ้นกว่าเชฟฟิลด์แน่นอน ตัวห้องที่จะเป็นห้องทานอาหาร สามารถเซตโต๊ะทานข้าวได้ถึง 6 ที่นั่งด้วยกัน แสดงว่าถ้าได้ 6 ที่นั่งพื้นที่ space ค่อนข้างกว้างนะคะ มุมด้านนอกก็ยังมีมุมพื้นที่สีเขียวอย่างที่สนบอก Neo Home เราเน้นพื้นที่ใช้สอยก็จริง แต่เราไม่ลืมความที่เป็นส่วนตัวให้ลูกค้า หรือพื้นที่ส่วนตัวให้ลูกค้าพื้นที่สีเขียว มุมพื้นที่สวนยังมีอยู่ แต่อาจจะมีการปรับเพื่อเป็นสวนแนวตั้ง หรืออะไรลดการดูแลรักษา แต่ไม่ลดความเป็นธรรมชาติให้คุณอยู่ ยังคงคอนเซ็ปต์นี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนล่างที่สนยังบอกว่าเป็นไฮไลท์อยู่ ซึ่งนี้ลอนดอนเราบิวเป็นห้องนอนให้คุณแล้ว เพื่อที่คุณจะได้เห็นภาพว่าเป็นห้องนอนได้จริงใช่ไหม พูดหลอกกันหรือเปล่า จริง ๆ แล้วห้องเล็กใส่เตียงไม่ได้หรือเปล่า นี่เลยค่ะ มีเตียงได้จริง ๆ นอกจากเตียงแล้ว ตู้เสื้อผ้าก็ใส่ได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเราทำห้องนอนที่เป็นห้องนอนจริง ๆ เพียงแต่ตัวอย่างใช้ฟิลเราสามารถปรับเป็นฟังก์ชันอื่น ๆ ได้ แต่ตรงนี้เราทำให้คุณได้เห็นภาพชัดว่า ทำเป็นห้องนอนได้จริงๆค่ะแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของชั้นล่าง ตรงนี้ ส่วนครัวไทยมีเหมือนเชฟฟิลด์เลยแต่ฟังก์ชันพิเศษที่เราเพิ่มมา ด้านหลังของส่วนนี้เลยค่ะ Extra Function อีกหนึ่งห้องที่คุณยังไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนคุณต้องมาเห็นที่ Golden Land Golden Neo ค่ะตรงนี้คือห้องซักตากรีด ตรงนี้คอนเซ็ปต์ผู้หญิงอย่างสนชอบแน่นอนเพราะอะไรณวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราตอบโจทย์คนสมัยใหม่เพราะทุกคนออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับบ้านเย็นถามว่าวันหยุดเราจะซักผ้าแค่อาทิตย์ละวันเหรอเป็นไปไม่ได้เราจำเป็นต้องซักผ้าทุกวันแล้วออกจากบ้านตอนเช้าทำยังไงฝนจะตกไหมตากผ้าแล้วใครจะเก็บผ้าให้นี่เลยค่ะห้องนี้ตอบโจทย์คุณทุกอย่างแก้ไขข้อปัญหาคุณได้หมดไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกฝุ่นจะเยอะแค่ไหนคุณตากผ้าได้เพราะด้านบนเราเป็นกระจกค่ะ ตรงนี้แสงสว่างเข้าได้เต็มที่นี่คืออีกหนึ่ง extra function ของชั้นล่างแบบบ้านลอนดอนค่ะเดี๋ยวสนพาไปดูไฮไลท์ที่สนบอกตั้งแต่ตอนเข้าบ้านว่าฟังก์ชันพิเศษ มีแบบบ้านมีฟังก์ชันตรงนี้ในบ้านรุ่นนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันชั้นบนเลย เตรียมใจรอเลยนะคะว่าฟังก์ชันอันเนี้ย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงใครเป็นคนคิดต้องขอบคุณคนคิดไอเดียนี้เลยว่าสนมาอยู่ที่นี่สนยังงงเลยว่าเฮ้ยคิดรุ่นนี้มาได้ยังไง นี่เลย ห้องนี้ฟังก์ชันนี้เลยค่ะ มุมนี้ ห้องพระ ใครจะคิดว่า2ชั้นอย่างที่สนบอกตั้งแต่แรกว่ามุมด้านหน้าบ้าน2ชั้นที่เราเห็นจะมีฟังก์ชันตรงนี้ได้ยังไง เพราะโดยปกติลูกค้าซื้อบ้าน3ห้องนอนคนที่มีห้องพระบ้านเดิมอยู่แล้วบอกว่าน้อง present มามี3ห้องนอนสุดท้ายพี่ก็ใช้เป็นห้องพระอยู่ดี นี่เลยค่ะ ฟังก์ชันเรามี4ห้องนอนคุณใช้ได้4ห้องนอนจริงห้องพระคุณก็มีใครที่อยากนั่งสมาธิมีพระพุทธรูปที่บ้านเยอะเป็นห้อง built-in ห้องนี้ได้เลย จุดไฮไลท์อย่างที่สนบอกเห็นไหมคะมีได้ยังไงกับบ้านแค่2ชั้นคิดได้ยังไงมีแค่ Golden Land ค่ะที่คิดอีกมุมหนึ่งที่สนจะบอก มุมนี้มุมง่ายๆไม่ได้เป็นแตกต่างจากที่ไหนแต่คอนเซปต์ง่ายๆตรงนี้ที่คุณอาจจะลืม โถงพักผ่อนบนที่คุณคิดแค่ว่าอาจจะเป็นมุมแค่โถงพักผ่อนอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่คุณอย่าลืมว่าปัจจุบันสังคมปัจจุบันทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวพ่อและแม่ความช่องว่างระหว่างพ่อแม่และลูกหายไปตรงนี้สนมองว่าพื้นที่พักผ่อนตรงนี้เรามาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสร้างความอบอุ่นสร้างลดช่องว่างของครอบครัวคุณใช้มุมนี้แทนที่จะมีห้องมีทีวีในห้องนอนของลูกๆทุกคน ทีวีมาเป็นตรงกลางตรงนี้ได้ไหมแทนที่ขึ้นมานอนข้างบนใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ดีๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่และลูกเพื่อที่จะได้ลดช่องว่างตรงนั้นตรงนี้คุณจะได้ทั้งความสุขในครอบครัวและคุณได้บ้านอย่างที่คุณชอบค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่2และห้องนอน3ตรงนี้ไฮไลท์มากกว่าตัวเชฟฟิลด์อีกหนึ่งเพราะอย่างที่สนบอกสำหรับครอบครัวที่ต้องการ ขยับขยายหรือครอบครัวที่สร้างอนาคตเผื่อระยะยาว เพราะห้องนอน 2 และห้องนอน 3 มีห้องน้ำในตัว ไม่ต้องกังวลว่าเรามีลูกสาวหรือลูกชายใช้ห้องน้ำร่วมกัน หรือลูกโตแล้วเขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยากมีห้องน้ำของตัวเอง ไม่ต้องไปต่อเติม รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณทั้งหมด จ่ายครั้งเดียวครบทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวนี่ส่วนด้านนี้ห้องนอนที่ 3 ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ดูได้เลย อย่างที่บอกครบทุกห้อง ครบทุกฟังก์ชัน โถงพักผ่อนสำหรับครอบครัว ห้องพระสำหรับคุณ ห้องนอนและห้องน้ำของลูกๆคุณ แล้ววันนี้มาดูห้องของคุณกันค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องของลูกค้า ห้องที่ลูกค้า เป็นห้องใหญ่ที่สุดนะคะ มุมนี้จะเป็นห้องนอนเตียงนอนที่คุณจะเซตสามารถ take view ด้านหน้าได้ เพราะเราจะเน้นคอนเซปต์บานประตูหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสง ตัววงกบประตูเป็น UPVC ค่ะ แล้วมุมด้านนี้ก็ยังสามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ มีมุมที่สามารถวางกระเป๋าสวยๆของคุณ หรือเสื้อผ้าสวยๆที่คุณมองว่าจัดโชว์หรืออะไรได้เลยนะคะ ห้องค่อนข้างกว้างใส่เตียงได้ถึง 5 ฟุต 6 ฟุตกันเลยทีเดียวค่ะ โอเคไงเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันต่อเลยนะคะว่า ฟังก์ชันที่สนพาทุกท่านมาชมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวท้ายไลฟ์เราอาจจะมีคำถามอีกนิดหน่อย เพื่อจะให้ลูกค้าได้รางวัลอย่างที่สนบอกว่าเฮ้ยสนมีแจกรางวัลนะ ดูไลฟ์สนกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะสนพาชมบ้านทุกแบบและทั้งสองหลังแล้ว ลูกค้าชอบรุ่นไหน อย่าเพิ่งเก็บไว้ในใจ รีบโทรเข้ามาติดต่อ ฝ่ายขายที่นี่ได้เลย ว่าโครงการมีบ้านรุ่นไหนอย่างที่คุณสนเคยแนะนำไว้ในไลฟ์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วคนที่ดูไลฟ์ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวสนมี โปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ คนที่ดูไลฟ์วันนี้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการ รับโปรเพิ่มเลยนะคะ อีก 30,000 บาท top up จากโปรโมชั่นเดิมที่ลูกค้าได้หน้างานได้เลย แปลงไหนก็ได้ได้เพิ่มทันที แค่คุณแจ้งว่าคุณดูไลฟ์ของสนวันนี้นะคะ นอกจากนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน อย่างที่สนบอกว่า โครงการที่นี่โครงการสวย สนพาชมบ้านทุกแบบและทั้ง 2 แบบเชฟฟิลด์ลอนดอนเริ่มต้น 4 ห้องนอนมีฟังก์ชัน extra function ทุกอย่างแล้วสนพาเดินทั่วโครงการละ ทุกคนคงยังไม่ลืมว่าโครงการที่นี่สนอยากทราบว่าโครงการที่นี่ชื่อโครงการ Golden Neo อะไรคะตอบมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วขอเพิ่มกติกาอีกนิดนึงสนเขาให้รางวัล 2 รางวัลสำหรับท่านแรกที่ตอบคำถามนี้ถูก และท่านสุดท้ายที่ตอบคำถามนี้หลังจากจบไลฟ์นะคะสนจะให้ไปเลยบัตรกำนัลเซ็นทรัล10 กาด500 บาทนะคะสำหรับ 2 ท่าน และอย่าลืมว่า ดูไลฟ์แล้วคุณก็ยังได้ top up โปรโมชั่นด้วยนะคะ วันนี้ยังไงเนี่ยคุณมาชมโครงการของเรา คุณได้รับโปรโมชั่นแน่นอน ดูไลฟ์สดได้แน่นอน แล้วคุณก็จะได้โปรโมชั่นอย่างที่สนบอกไป วันนี้คุณมีปัญหาอะไร คุณอย่าเก็บความกังวลในใจนั้นไว้ในใจ คุณมาบอกสน คุณมาบอกน้องขายที่นี่ ให้แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้คุณ ลูกค้าคุณมีแค่หน้าที่แค่ว่ามาชมโครงการ เลือกบ้านสวยๆ แปลงที่คุณชอบ แปลงที่คุณใช่ แล้วปัญหาทั้งหมดยกมาให้สนค่ะนั่นเอง ง่ายๆ สบายๆ สวยจบครบคุ้ม และใกล้เมือง Golden Neo แจ้งวัฒนะเมืองทอง ขอบคุณค่ะ